ต่อไปเป็น อี พี ที่สองนะครับ ครั้งที่สี่สิบหก โอเคเป็นบทสวดจุลชัยปรกรณ์นะครับนะโมเมพุทธเตชะสะนะรัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารยะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีโส คัมภีระโสมพีนาคนานาเขนธนาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะ วรุณมุขสัตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุกรภุชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาทีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชยาชัยยะชัยยะธรณีสารติ สารตินสทาชัยยะชัยยะมังคลารัชยา รัญญาภักวัคเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเส สุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะรมเมนทนาคาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธาสะพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยะชัยยะ พรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรกะรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตารัตถโก อัฏฐารสมหา เทวาสิทธิตาภาสาอัทโยอิ สิโนสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆชะทะ อาจะทัสสะปาโลชัยชัย จะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัม โพธิมัทเทปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยามโพสะ โพธิมัทเท ปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัชชะจะภาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัชชะจะปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถาสุปันนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัชชะจาจิจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัชชะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถา สัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวชิโยอะโทษทีเอวังตวังวิชโยอะโห โหโหหิชยัตสุชยมัคคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุปภาหัง สุหุทิ ทิตัง สุขโนสมุหุตโตจะ สุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินนะสาสนัง ยากาจิปัฏฐเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตากาเลภวัสสันตุวัสเสวัสสาวราหกา โรคาปัตโรคาจุปัฏฐวา เตสังนิวาเรนตุจะ สัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนากปิทิกัสสะอาราเมตัตตระโขภควาภิกขูอมันเตสิภิกขโวติภัท พะทันเตติเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามาทาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัพพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมิตวาอจิคติ เทเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัช ติ อุตตนีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานัง อุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุทิตวา อภิสเมตวา อจิกติเทเสติ ปัตตเปติ ปัฏฐเปติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตะธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุจิตวา อภิสเมตวา อจิกติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อินทมะโวจะภควา อัตตามนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตนคาถาแปล อติดังนานะวาคะเมยะปนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตไปแล้วก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัม มังตัสสะตัตถวิปัสสติ อหังสิหิรัง อสังกุปังเตวิทามนูพรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่ในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุธา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมนุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังหิรามิมาตาปิง อโหรัตต นะอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติ สันโตอาจิ ขเตมุนิ มุนีผู้มีความสงบย่อมกล่าวเรียกผู้ที่มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านกลางวันทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียว ก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขารา อนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายและจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามาริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณปิมรณปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ ฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรัตนิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวสังตเถวหังอริมาริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโยความในความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพพเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพยโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุปาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาสุขิตาโหนตุ อนุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดหลวงปู่บูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทปัตติทานคาถา ยาเทวาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปอุปาสกา คามาจะเสสานิคามาจะ อิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภควันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสนสาตา อัตถโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวระ ธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมมัทธาราจะปุคลา สังโฆมุโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตยาจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาน เนยยา มะ ธัมเมอริยปะเวเทนิ ปสันนาโหติสัพเพปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโต กาโล เทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะยะสัตตานังสมิทธิสมิท ธังเนตุธมิทิง เมตาปิตาอรหังสุ เมตาปิตาจระอรหัง นิจจังอรหัง นิจจังอรหังปุตตังกะปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บท เทวบทเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทนันตุสัท ทายะสีลังรักขันตุสัพพทา นาวนาวิรัตโหนตุ คัจฉันตุเทวตานัง บทสุมงคลคาถา โหนตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพทา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพทาเทวตา สัพพ ธัมมานุภาเวนะโสถี โสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุ โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานัน จะเต เตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สามสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิ สัพพโสสี่สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส ห้า สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สิบ สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ขอทุกท่านนั่งสบกายให้นิ่ง หายใจเข้าออกช้าๆ ผ่อนคลายร่างกายและรักษาความสงบ จากนั้นตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วว่า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้าได้มีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในคุณงามความดีตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นผู้สิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ สาธุ